เจอปลานิลตัวใหญ่ครับผมไม่รู้มาได้ไงครับ น่าจะเป็นปลานิลค้างบ่อนะครับ เนี่ย ไป ไปไปวิ่งวิ่ง สวัสดีครับผม วันนี้ก็ ถ่ายบรรยากาศบ่อตกปลาเหมือนเดิมครับพี่น้อง นี่มานั่งตกทุ่นนะครับไม่รู้เห็นหรือเปล่าครับผมเนี่ย เนี่ยครับ ตอนนี้ก็น่าจะสิบโมงแล้วครับผม มานั่งตกปลาอยู่ในร่มครับแดดร้อนจัดครับผมวันนี้ แดดจัดมากครับทุกคน กับ คู่หูเหมือนเดิมครับเจ้าเก่าเจ้าประจำครับ มาตกปลาเหมือนเดิมครับทุกคนแต่วันนี้เป้าหมายของผมคือไม่ได้มาตีปลาช่อนครับผมก็จะมาตกเอ่อพวกปลานิล ปลายี่สกถ้าได้ยี่สกสักสองสามตัวก็จะเอาไปทำเมนูลาบครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าผมจะได้ปลาไหมวันนี้ ปลาตัวแรกก็เป็นปลาหมอสีเหมือนเดิมครับผม ผมเบื่อมากครับผมเจอปลาพวกนี้ ผมเซ็งเลยเยอะมันมีเยอะมากแล้วผมก็ไม่เอาด้วยครับผมมันตัวเล็ก ปล่อยครับต้องปล่อย นี่คู่หูก็มานั่ง หาแทะกินอะไรไม่รู้ของมันครับ เนี่ยปัญหาหลักใหญ่ของผมตกปลาบ่อธรรมชาติคือปลาหมอสีเยอะครับผม ต้องทำใจครับผม นี่ครับ ไซส์นี้ก็โอเคครับผมไว้ทอด เป็นหมอสีผสมปลานิลหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจคือมันไม่ใช่ปลานิลครับเพราะมันเป็นสีออกดำๆน่าจะเป็นหมอสี ส่วนคู่หูของผมก็ เล่นอะไรของมัน นะครับตัวแรกครับผมที่ผมจะเก็บคือตัวนี้ครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อครับ ผมสังเกตเห็นอะไรครับเพื่อนๆต่อหน้าผม น่าจะเป็นคราบงูหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวผมจะ ขึ้นมาดูสิครับมันเป็นอะไร เพื่อนๆดูครับ มันคราบอะไรครับเนี่ย ใหญ่มากครับผม คกคาบไป น่าจะเป็นงูอะไรไม่รู้ครับผมแต่น่าจะตัวใหญ่ ไหนดูสิ มันเป็นอะไร เนี่ย งูอะไรผมก็ไม่รู้ครับผมแต่ เกล็ดเล็กๆแต่น่าจะตัวใหญ่ เจอปลานิลตัวใหญ่ครับผมไม่รู้มาได้ไงครับ น่าจะเป็นปลานิลค้างบ่อนะครับ เนี่ย ตัวอย่างใหญ่เลยครับท่านผู้ชมไม่รู้มันมาได้ไง เนี่ยครับ ผมคิดว่าไม่น่าจะมีนะยังมีอยู่ครับผม โอ้โหโอ้โห คก เนี่ยครับสรุปปลารวมวันนี้ นี่ครับได้ประมาณนี้ครับผมปลาไส้ไว้ทอดได้ปลานิลใหญ่มาตัวหนึ่งครับ ตรงนั้นก็เป็นปลาไส้ทอด กินกับส้มตำแซ่บๆนี่ครับ